รู้ไหมว่า McDonald's ในไต้หวันเคยมีปัญหาใหญ่ที่ไม่ใช่เรื่องคู่แข่ง แต่เป็นเรื่องลูกค้าที่ตื่นไม่ทันกินอาหารเช้า เพราะคนไต้หวันนอนดึกมาก และนอนเฉลี่ยแค่ หก ชั่วโมงต่อคืนทำให้ตื่นไม่ทันกินเมนูเช้าที่ขายถึงแค่ สิบ โมงครึ่ง ยอดขายเลยไม่โต แต่แทนที่จะขยายเวลาขายหรือโฆษณาหนักขึ้น McDonald's กลับเลือกแก้ที่ต้นเหตุ คือทำให้คนนอนเร็วขึ้น ด้วยการสร้างแคมเปญโฆษณาชื่อ Good Night See You for Breakfast โดยหยิบเพลง Good Night Song ที่คนไต้หวันรู้จักดี มาเรียบเรียงใหม่ ปรับจังหวะให้ช้าลง ตรงกับการเต้นของหัวใจตอนผ่อนคลาย ช่วยกระตุ้นให้ง่วงนอนได้จริง และปล่อยคอนเทนต์ตอน สาม ทุ่มทุกวัน ซึ่งเป็นช่วงที่คนชอบไถโซเชียล จนนอนดึก พร้อมใช้ศิลปินไต้หวันหลายคน มาร้องเพลงนี้ยิ่งทำให้กระแสแรง กลยุทธ์นี้ใช้ Nudge Theory ผลักดันให้คนเปลี่ยนพฤติกรรมแบบไม่รุนแรง ลูกค้าได้สุขภาพดี McDonald's ได้ยอดขาย win-win ทั้งคู่ ซึ่งผลลัพธ์ก็พิสูจน์ให้เห็นว่าบางทีการแก้ปัญหาธุรกิจไม่ต้องแข่งกันเรื่องราคาหรือสินค้าใหม่ แค่เข้าใจวิถีชีวิตลูกค้า และช่วยแก้ปัญหาให้เขาก็สร้างยอดขายได้ แล้วถ้าเป็นเพื่อนๆ จะใช้กลยุทธ์แบบไหนให้คนตื่นมากินอาหารเช้า ลองแชร์ไอเดียกันหน่อยครับ ส่วนใครที่สนใจหาความรู้การตลาดแบบสนุกๆ อ่านเพิ่มเติม สามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ และช่องทางอื่นๆ ของการตลาดวันละตอนได้เลยครับ